บันทึกข้อตกลงความร่วมมือฉบับนี้เป็นระยะแรกที่เชื่อมโยงด้วยระบบ API Linkage ค่ะมีวัตถุประสงค์เพิ่มประสิทธิภาพการตรวจลงตราควบคู่กับการคัดกรองและช่วยให้การเดินทางของนักท่องเที่ยวมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าระบบ API Linkage จะนำมาใช้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มทัวร์จีนที่เดินทางผ่านบริษัทนำเที่ยวเท่านั้นเพื่อให้สามารถยื่นขอวีซ่าได้เร็วขึ้นขณะที่กรมการท่องเที่ยวกับททท.ก็มีฐานข้อมูลนักท่องเที่ยวสามารถตรวจสอบนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาได้
อันนี้เราก็จะอำนวยความสะดวกให้เขารวดเร็วขึ้น การตรวจลงตาก็ใช้เวลาเพียง 2-3 วันนะครับ เอกสารที่มายื่นก็คือมีแค่หนังสือจากบริษัทรายชื่อลูกทัวร์แล้วก็หน้าหนังสือเดินทางแค่นั้นเองจบ ไม่เหมือนการยื่นวีซ่า e-วีซ่าปกติทั่วไปนะครับ
อธิบดีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าจะมีการนำข้อมูลการจดทะเบียนของบริษัทนำเที่ยวที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาเข้าระบบเพื่อเชื่อมต่อกับบริษัทนำเที่ยวที่เป็นคู่ค้าในจีนขณะที่นักท่องเที่ยวกลุ่มทัวร์จีนต้องกรอกข้อมูลในระบบแบบใบสั่งงานมัคคุเทศก์เช่นชื่อเที่ยวบินโปรแกรมการเดินทางเป็นต้น
บริษัททัวร์ไหนที่รับจีนโดยเฉพาะเลยนะครับ เราให้มาลงทะเบียนกับเรา ตอนนี้ได้ 200 กว่าแล้วนะครับ ใน 200 กว่านี้เราจะส่งให้กับทางการจีนด้วย แล้วก็ส่งเข้าไปที่กรมการกงสุลด้วย กรมการกงสุลก็จะดูว่ามันจะ match กับคู่สัญญาของกรมการกงสุลเองที่อยู่ในต่างประเทศ ถ้า match กันได้มีการคู่ค้ากันจริง ส่งลูกค้ากันจริงเนี่ยนั่นหมายความว่าเราตรวจสอบได้ว่าเป็นทัวร์ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทัวร์ที่มีคุณภาพ และย่นระยะเวลาในการพิจารณาอนุญาตของกรมการกงสุลด้วย
นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่าการเชื่อมโยงข้อมูลทั้ง 3 หน่วยงานนอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเป็นกลุ่มทัวร์ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางได้มากยิ่งขึ้นค่ะ